พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีเมตตาที่สุดแต่พระองค์จะตำหนิบุคคลที่ควรตำหนิ พระองค์จะข่ม บุคคลที่ควรข่ม พระองค์จะยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง ไม่ใช่ว่าโอ้โหช่วงนี้เขาควรข่มนะเมตตาเออปล่อยไปเถอะอย่างเงี้ยอันเมตตาที่ถูกต้องนั้นมีปัญญาประกอบแนะนำเขาด้วยว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นต้นนะนะ อย่างกล่าวถึงเรื่องเมตตาเนี่ยนะพระผู้มีพระภาคเนี่ยพระองค์ทรงมีเมตตาต่อ พระราหุล การที่พระองค์มีเมตตาต่อพระราหุลเนี่ยพระองค์จึงหาอุบายวิธีให้พระราหุลเนี่ยนะฉลาดคิดตั้งหลายเรื่องไม่ได้สอนเมตตาแก่พระราหุลอย่างเดียว แต่สอนกรรมฐานตั้งหลายอย่างด้วยกัน ดังนั้นเป็นผู้ที่ มีพระเมตตาสูงมากความที่พระองค์มีเมตตานั้นพระองค์จึง สามารถที่จะ ยกสมัยที่ควรยกหรือว่าข่มในสมัยที่ควรข่มเป็นต้นและ ด้วยอำนาจพระปัญญานั่นเองทำให้พระองค์สามารถ บอกกล่าววิธีการในการเจริญกุศลอีกตั้งมากมายหลายอย่าง อย่างเช่นข้อความในมหาราหุโลวาทสูตรมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสภิกขุวรรคนะ กล่าวว่าสมัยหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครองอันตรวาสกแล้วถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี เวลาเช้าแม้ท่านพระราหุลก็ครองอันตรวาสกแล้วถือบาตรและจีวร ตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปณเบื้องพระปฤษฎางค์นะอุ้มบาตรเดินตามหลังไป ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงผินพระพักตร์ ไปรับสั่งกับท่านพระราหุลว่า ดูก่อนราหุลรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตและเป็นปัจจุบัน เป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีเลวก็ดีประณีตก็ดีอยู่ในที่ไกลก็ดีอยู่ในที่ใกล้ก็ดีรูปทั้งปวงนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่เป็นตัวตนของเรา นะไม่เป็นอัตตาของเรา เห็นด้วยปัญญาอันชอบก็คือเห็นด้วยวิปัสสนา ตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดนั้นคือรูปเท่านั้นนะ ปัญญาจะรู้โดยรู้ว่ารูปเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นต้นนั่นเอง นะแต่ไม่ใช่ติดตามเห็นรูปเหล่านั้นด้วยอำนาจตัณหามานะและทิฏฐิ ดูก่อนราหุลรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นภายในอาศัยตนเป็นของหยาบมีลักษณะแข็งแข็ง อันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่น นะก็คือรูปที่เป็นอุปาทินกะสังขารน่ะนะที่เป็นภายในที่มีลักษณะแข็งแข็งแสดงว่าหมายถึงอะไร ปฐวีธาตุนะที่มีอยู่ในภายใน คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดปอดม้าม ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างอื่นอันเป็นภายในอาศัยตนเป็นของหยาบมีลักษณะแข็งแข็งอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่น นี้เราเรียกว่าปฐวีธาตุเป็นภายในว่างั้น ก็ปฐวีธาตุเป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีอันใดปฐวีธาตุอันนั้นก็เป็นปฐวีธาตุเหมือนกัน ปฐวีธาตุนั้นเพอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่เป็นอัตตาของเราดังนี้ เพราะบุคคลเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุย่อมยังจิตให้คลายกำหนัดในปฐวีธาตุนะโลภะเป็นต้นก็จะไม่เกิดอาศัยปฐวีธาตุเหล่านี้ ดูก่อนราหุลก็อาโปธาตุเป็นไฉนอาโปธาตุเป็นภายในก็มีเป็นภายนอกก็มี ก็อาโปธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน สิ่งใดเป็นภายในอาศัยตนเป็นอาโปมีลักษณะเอิบอาบ อันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่น คืออะไรบ้าง คือน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำไขข้อน้ำปัสสาวะนะหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันอื่นเป็นภายในอาศัยตนเป็นอาโปมีลักษณะเอิบอาบ อันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่นนี้เราเรียกว่าอาโปธาตุเป็นภายใน ก็อาโปธาตุเป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีอันใดอาโปธาตุนั้นเธอพึงเห็นด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริง นะเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงมันจริงยังไงก็ให้มองอย่างนั้นแหละไอ้ที่ไม่จริงอย่าไปเอาอย่างนั้น เสร็จแล้วก็ถ่ายถอนว่านั่นไม่ใช่ของเรานะด้วยโลภะ เราไม่เป็นนั่นก็ไม่ได้จะต้องไปมีมานะกับสิ่งนั้นว่านั่นไม่ใช่อัตตาคือไม่มีทิฏฐิในสิ่งนั้นว่างั้น เพราะบุคคลเห็นอาโปธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในอาโปธาตุนะนิพพิทาก็จะเกิดขึ้นได้นะจิตย่อมคลายกำหนัดในอาโปธาตุ ดูก่อนราหุล ก็เตโชธาตุเป็นไฉนเตโชธาตุเป็นภายในก็มีเป็นภายนอกก็มีก็เตโชธาตุเป็นภายในเป็นไฉน สิ่งใดเป็นภายในเพราะอาศัยตนเป็นเตโชมีลักษณะร้อนอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่น คือไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรมไฟที่ยังกายให้กระวนกระวายและไฟที่เผาอาหารที่กินที่ดื่มที่ลิที่เคี้ยวที่ลิ้มให้ย่อยไปโดยชอบ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างอื่นเป็นภายในอาศัยตนเป็นเตโชมีลักษณะร้อน อันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่นนี้เราเรียกว่าเตโชธาตุ เป็นภายใน ก็เตโชธาตุเป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีอันใดเตโชธาตุนั้นเป็นเตโชธาตุเหมือนกัน เตโชธาตุนั้นเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่เป็นอัตตาของเราดังนี้ เพราะบุคคลเห็นเตโชธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในเตโชธาตุ จิตย่อมคลายกำหนัดในเตโชธาตุ ดูก่อนราหุลวายโยธาตุเป็นไฉนวายโยธาตุเป็นภายในก็มีเป็นภายนอกก็มีก็วายโยธาตุเป็นภายในเป็นไฉน สิ่งใดเป็นของภายในอาศัยตนเป็นวายโยมีลักษณะพัดไปมาอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่น นะธาตุลมส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมใช่ไหมพอกรรมและกิเลสทำให้เกิดด้วยกิเลสใหม่ก็ยึดอีก ก็ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลงลมในท้องลมในลำไส้ลมแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมหายใจหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างอื่นเป็นภายในอาศัยตน เป็นวายโยพัดไปมาอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่นนี้เราเรียกว่าวายโยธาตุเป็นภายใน ก็วายโยธาตุเป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีอันใด วายโยธาตุนั้นเป็นวายโยธาตุเหมือนกัน วายโยธาตุนั้นเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่เป็นอัตตาของเราดังนี้เพราะบุคคลเห็นวายโยธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในวายโยธาตุจิตย่อมคลายกำหนัดในวายโยธาตุ เหลืออีกธาตุอย่างหนึ่งนะคืออากาศธาตุมัน ดูก่อนราหุลก็อากาศธาตุเป็นไฉนอากาศธาตุเป็นภายในก็มีเป็นภายนอกก็มีไอ้ช่องว่างๆนะ อากาศธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉนสิ่งใดเป็นภายในอาศัยตนเป็นอากาศมีลักษณะว่าง เขาบอกว่าวาดเขียนไม่ได้บอกที่ที่ไหนที่วาดเขียนไม่ได้ตรงนั้นเรียกว่าอากาศเหมือนกันช่องว่างนะ ก็บอกว่าอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่นคือ ช่องหูไงช่องหูช่องจมูกช่องปากชช่องคอสำหรับกลืนอาหารที่กินที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มช่องท้องสำหรับเก็บอาหารที่กินที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มและช่องสำหรับถ่ายอาหารที่กินที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มออกเบื้องล่าง หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างอื่นเป็นภายในอาศัยตนเป็นอากาศมีลักษณะว่างไม่ทึบ มีลักษณะไม่ทึบเป็นช่องมีลักษณะเป็นช่อง อันเนื้อและเลือดไม่ถูกต้องเป็นในภายในอันกรรมและกิเลสเข้าไปยึดมั่นนี้เรียกว่า อากาศธาตุเป็นภายใน ก็อากาศธาตุเป็นภายในก็ดีเป็นภายนอกก็ดีอากาศธาตุอันนั้นเป็นอากาศธาตุเหมือนกัน อากาศธาตุนั้นเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่นนั่นไม่เป็นอัตตาของเราดังนี้เพราะบุคคลเห็นอากาศธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายในอากาศธาตุจิตย่อมคลายกำหนัดใน อากาศธาตุ นะก็บอกว่าเมื่อเจริญภาวนาในธาตุทั้งห้าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วพระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าดูก่อนราหุลเธอจงเจริญภาวนาอบรมจิตเสมอด้วยแผ่นดินเถิดว่างั้น คือคือเมื่อพิจารณาเรื่องแผ่นดินทั้งภายในทั้งภายนอกแล้ว ทำจิตให้มันเป็นเหมือนแผ่นดินนะ นะว่าเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ คือชีวิตของคนเรานั้นมันต้องกระทบกับ อารมณ์ทั้งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาถ้าทำใจเหมือนแผ่นดินซะก็มั่นคงไม่หวั่นไหวใช่ไหมเป็นจิตที่โลกธรรมไม่ครอบงำดูก่อนราหุลเปรียบเหมือนคนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง คูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำนองบ้างเลือดบ้างลงที่แผ่นดิน แผ่นดินจะอึดอัดหรือระอาหรือเกลียดด้วยของนั้นก็หาไม่ฉันใด เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยแผ่นดินฉันนั้นแล เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ นะตอนแรกก็ให้เจริญวิปัสสนาเป็นต้นนะในธาตุดินคือผมขนเล็บเป็นต้นแล้วก็อาศัยดินภายนอกให้พิจารณาให้ดีแล้วตั้งจิตอันนั้นให้เสมอเหมือนกับแผ่นดินทำชวนะจิตให้มีความรู้สึกว่าไม่ต่างจากแผ่นดินเพราะแผ่นดินนี้ไม่ไม่ดีใจหมายถึง แผ่นดินไม่มีดีใจใช่ไหมแสดงว่าทำยังไงชวนะที่เป็นโลภะไม่เกิด นะดีใจในที่นี้หมายถึงโลภะที่เป็นชวนะแผ่นดินจะไม่เสียใจทำยังไงชวนะจะไม่เป็นโทสะนะโมหะไม่กล่าวถึงก็เท่ากับพูดแล้วทำยังไงใจจะมั่นคงอย่างนั้นก็คือเมื่อได้ภาษาทางตาหูทำยังไงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาสิกขาจึงจะเกิดขึ้นได้นั่นแหละ ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว จักไม่ครอบงำจิตได้ดูก่อนราหุลเปรียบเหมือนคนทั้งหลายล้างของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำนองบ้างเลือดบ้าง ลงในน้ำน้ำจะอึดอัดหรือระอาหรือเกลียดด้วยของนั้นก็หาไม่ฉันใด เธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำฉันนั้นแล เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยน้ำอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ ต่อไปว่าดูก่อนราหุลเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว จักไม่ครอบงำจิตได้ดูก่อนราหุลเปรียบเหมือนไฟย่อมเผาของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างน้ำเลือด ไฟนั้นจะอึดอัดหรือระอาหรือเกลียดชังของนั้นก็หาไม่ฉันใดเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟฉันนั้นแหละ เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยไฟอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยลมเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยลมอยู่ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตของเธอได้ดูก่อนราหุลเปรียบเหมือนลมย่อมพัดของสะอาดบ้างของไม่สะอาดบ้างคูดบ้างมูดบ้างน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้างเลือดบ้างลมบ้างนะ ลมนั้นจะอึดอัด หรือระอาหรือเกลียดด้วยของนั้นก็หาไม่ฉันใดเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยลมฉะนั้นแลเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยลมอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ ดูก่อนราหุล เปรียบเหมือนอากาศไม่ตั้งอยู่ในที่ไหนๆฉันใดเธอจงเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศฉะนั้นแลเพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศอยู่ ผัสสะอันเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่ครอบงำจิตได้ ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่จักละพยาบาทได้ ทีแรกเจริญธาตุกรรมฐานมาก่อนเรื่อยๆใช่ไหมเสร็จแล้วพระองค์ไม่ได้สอนกรรมฐานอันเดียวนี่ นะให้สอนเมตตาด้วยนะบางจังหวะเนี่ยนะถ้าใครมาทำให้อึดอัดขัดเคืองเป็นต้นก็ต้องเมตตา นะสงครามคงไม่ใช้อาวุธชิ้นเดียวนะไปที่ไหนพกมีดเหน็บมีดปอกกล้วยอยู่อันเดียวนะจะเข้าสงครามเนี่ยโอ้ยไหวที่ไหนฟังธรรมะฟังอย่างนี้เดียวนะไปที่ไหนก็จะเอาแต่อันนั้นแหละไม่พอหรอกที่ว่าไม่พอทำไมอ่ะเพราะเราไม่ได้เข้าถึงบทธรรมนั้นๆจริงๆแต่ถ้าเราเข้าถึงบทธรรมนั้นบทธรรมที่ว่าหมายถึงอะไร นะถ้าเข้าถึงอริยสัจจริงๆอ่ะนะก็ไม่มีปัญหาแต่สำคัญเนี่ยได้แต่บทได้แต่ถ้อยคำเท่านั้นแหละก็แหย่มีดสั้นอ่ะนะ สมัยนี้สงครามมัน ลึกซึ้งแล้วนะกิเลสนี้มันก็ ก็กิเลสนั่นแหละเป็นเหตุให้ทำสงครามอ่ะอันกิเลสนี่ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนซึ่งเป็น อุบายในการระงับบาปอกุศลก็ต้องหลากหลายวิธีฉันนั้นเหมือนกัน เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่จะละวิหิงสาได้ วิหิงสาก็คือความคิดเบียดเบียนคนอื่นเขาอ่ะนะ ถ้าหากว่าเจริญกรุณาบ่อยๆก็จะเห็นใจคนอื่นเขา เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่จักละอรติได้ ความไม่มีความสุขไม่สดชื่นเนี่ยจะจะละไปอรติก็คือความไม่ยินดีถ้าเจริญมุทิตานะอวยชัยให้ที่คนอื่นเขามีความสุขอย่างเงี้ยใช่ไหมปีใหม่นี้ทุกคนมีความสุข ยินดีกับเขาด้วยนะยินดีที่เขามีความสุขอ่ะ เขาได้สุขเราเราสุขกับเขาไปด้วยนะลักษณะนั้นเป็นมุทิตานะเราทำยังไงเขามีความสุขเออดีแล้วที่เขามีความสุขนะยินดีด้วยนะถ้าลักษณะนี้ก็เป็นมุทิตาเราก็จะได้ละความไม่ยินดีแห่งจิตคนที่มีจิต ไม่ค่อยยินดีแบบนี้แสดงว่าขาดมุทิตาคนอื่นเขามีความสุขไม่คิดให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็ใจก็คับแคบไปอะเนาะเขาปีใหม่เขามีความสุขก็ให้เขามีความสุขไปเถอะเราอย่าไปทุกข์เลย เธอจงเจริญอุเบกขาภาวนาเถิดเพราะเมื่อเธอเจริญอุเบกขาภาวนาอยู่จักละปฏิฆะได้ นะจักละความหงุดหงิดได้นะ เธอจงเจริญอสุภภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่จักละราคะได้ เธอจงเจริญอนิจจสัญญาภาวนาก็คือเจริญอนิจจานุปัสสนานั่นเองเพราะเมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่จักละ อัสมิมานะได้นะเมื่อตามเห็นความไม่เที่ยงมานะก็ไม่เกิดมานะอาศัยอะไร สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ถาวรอะไรสักอย่างนะจะได้ไปแบกหามอะไรนักว่างั้น ดูก่อนราหุลเธอจงเจริญอานาปานสติเถิดโอ้สอนให้เจริญเยอะเหลือเกินนะ แต่ว่าพระราหุลท่านมีใจใคร่ในการศึกษาเป็นผู้ที่มีศรัทธามากเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่ปัญหาเลย คิดดูนะทีแรกพระองค์นี้ทรงสอนให้เจริญธาตุห้าก่อนใช่ไหมปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุและอากาศธาตุเสร็จแล้วสอนให้เจริญพรหมวิหารอีกสี่นะสอนให้เจริญอสุภะด้วยแล้วก็สอนให้เจริญอนิจจสัญญาแล้วสอนสุดท้ายอานาปานสติ นี่ก็สูตรนี้ก็แสดงว่าเพราะผู้มีพระภาคนั้นทรงแสดงธรรมะระงับดับกิเลสทุกสายเลย นะระงับโลภะโทสะโมหะและวิตกด้วย นะระงับทุกเรื่องเลยละอสมิมานะอันพระองค์เนี่ยสอนธรรมะตั้งหลายอย่างด้วยกันอันการเจริญกุศลธรรมในพระพุทธศาสนาไม่ควรจำกัดอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาหารนี่ควรจะทานเป็นหลายๆอย่างนะและสบายนะไปที่ไหนก็ทานได้ที่เอาสูตรนี้มากล่าวก็ให้เห็นว่าผู้ที่เจริญเมตตาเนี่ยนะ ไม่ใช่เจริญกรรมฐานเดียว นะ ที่ที่พระองค์บอกว่าเจริญเมตตาภาวนาเพื่อละพยาบาท นะแล้วยังเจริญพรหมวิหารข้ออื่นๆด้วยเจริญธาตุกรรมฐานด้วยเจริญอสุภภาวนาด้วย นะแล้วก็เจริญอนิจจานุปัสสนาด้วยนะเพื่อที่จะได้ละมานะได้ นั้นต้องเจริญหลายๆอย่างด้วยกัน แล้วคนที่เจริญบ่อยๆนี่จะรู้ด้วยว่าสภาพจิตขณะนี้เป็นอะไร อ่าอย่างผู้ที่เจริญจิตตานุปัสสนาจะรู้เลยว่าเมื่อจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะโลภะมูลจิตเกิดก็รู้ เมื่อจิตปราศจากโลภะก็รู้แล้วรู้อุบายแก้ด้วยถ้ารู้แบบนี้เข้าว่าเออจิตขณะนั้นเนี่ยควรจะเจริญธรรมะหมวดใด นะเจริญธรรมะหมวดใดซึ่งไปใช้แบบเหมาะสมอ่ะนะเหมือนกับเหมือนกับว่าเออโรคอะไรเกิดเหมาะกับยาชนิดไหนอันการศึกษาพระธรรมหลายๆสูตรก็จะเป็นลักษณะนั้นถ้าเราทั้งหลายไม่รังเกียจพระรัตนตรัยนะ เออบางคนนี่รังเกียจปริยัตินะ คนที่รังเกียจปริยัติก็คือคนที่รังเกียจพระรัตนตรัย เพราะว่าปริยัติคือธัมมังสรณังคัจฉามินะสรณะของเราว่ายังไงควรมีสรณะเป็นที่ไปในเบื้องหน้า